เที่ยวอะไร เที่ยวอะไร ไปแล้วสนุกสุขใจได้บุญ เริ่มแล้วกับงานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบูรพาและงานกาชาดจังหวัดสระแก้ว ร่วมสักการะบวงสรวง อัญเชิญหลวงพ่อทอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสระแก้ว และลื่นเลงไปกับขบวนแห่พิธีเปิดเก้าอำเภอสุดอลังการ ในวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ตื่นตา ตื่นใจกับการประกวดด้านการเกษตร และปศุสัตว์ พบกับผลิตภัณฑ์มูลนิธิชัยพัฒนา สินค้าแปรรูปต่างๆมากมาย ต่อด้วยชมนิทรรศการเสมือนจริงตามศาสตร์พระราชา นานานวัตกรรม เต็มอิ่มกับกิจกรรมเสี่ยงโชคได้บุญ ร้านมัจฉากาชาด แล้วอย่าลืม พกถุงผ้ามาใส่รางวัลกลับไปกันด้วยนะคะ เพลิดเพลินไปกับการชม ชิม ช็อป แชะ ร้านโอท็อปต่างๆมากมาย สนุกสนานกับความบันเทิงจากศิลปินนักร้องในทุกค่ำคืน เที่ยวสนุก สุขใจ ได้บุญ เที่ยวงานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบูรพา และงานกาชาดจังหวัดสระแก้ว ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณอุทยานพุทธมณฑลสระแก้ว